เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้ฮะ เป็นตัวสไลด์รางม่านนะครับซึ่งมันหักเนี่ยฮะ จริงๆมันมีอะไรขายนะแต่ว่ามันค่อนข้างแพงนะเลยว่าเดี๋ยวจะไปถอดจากราวม่านอื่นมาก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอามาจากราวนี้นะครับใช้ม่านแค่ฝั่งเดียวฝั่งขวาฝั่งเดียวฝั่งซ้ายผมไม่ได้ใช้ม่านนะครับถอดเจ้าตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ เดี๋ยววิธีการถอดนะครับคือผมต้องถอดทั้งราวออกมาก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการถอดแต่ละจุดนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสปริงนะครับกดลงไปปุ๊บนะครับ เราก็ดันไปข้างหลังอย่างนี้ก็จะหลุดนี่คือหลุดออกมาแล้วนะครับ เหมือนกันครับจุดอื่นก็เหมือนกัน กด มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับกด ปุ๊บ หลุดออกมาแล้วนะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ก็จะหลุดนี่หลุดออกมาทั้งราวแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เอาตัวนี้นะครับเราจะสนใจแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราก็ต้องถอดจากด้านปลายด้านปลายคือตรงนี้ เราต้องถอดจากด้านปลายตรงนี้นะครับ โอเคเราก็เอา ล้อมออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ด้วยเลยนะครับ เปลี่ยน2อันเลยแล้วกันนะครับ ผมสนใจแค่2ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถอดราวผ้าม่านใหญ่มานะครับแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนที่นะครับวันนี้วิธีการถอดก็เหมือนกันนะครับกดตัวนี้ กดลงครับ แล้วมันก็ ปึ๊บมันเอาออกด้านหลังนี่ฮะหลุดมาแล้วนะครับ เหมือนกันครับกด นะครับหลุดอย่างนี้ ปึ๊บกดจุดนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดจุดนี้ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ที่พังนะครับนี่ตัวนี้ที่ขาดนะครับ โอเคนี่เอาตัวของอีกรางม่านหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ อันนี้เสียหายแล้วชำรุด ไม่ใจเอาตัวนี้ใส่แทนเข้าไปนะครับ ใส่อย่างนี้ ปึ๊บ นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเอารางขึ้นไปวางไว้ที่เดิมนะครับ ที่ล็อกรางหักนะครับตรงนี้จริงๆมันต้องมีที่เกี่ยวด้วยเดี๋ยวผมไปถอดที่ล็อกจากตัวอื่นมาแก้ดีกว่า ถ้าของที่ปกติมันจะมีตรงนี้อยู่เป็นตัว จับนะครับนี่ อันนี้มันหักไปแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีน็อตอยู่ข้างบนอันนี้ตัวหนึ่งนะครับอย่างนี้ มันจะประกบอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ผมเอาไว้ด้านบน แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป ให้ตรงแบบข้างบน โอเคแล้วก็หมุนเข้าไป เดี๋ยวตำแหน่งค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะประมาณไหน นี่ใส่เข้าไปคร่าวๆก่อน ค่อยมาขยับตำแหน่ง ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับยังไม่ต้องแน่นมากก็ได้ตรงนี้ เผื่อมันจะขยับตำแหน่ง ไม่เป็นไรเราค่อยมาขยับตอนหลังก็ได้อะ นี่นะครับเราก็เอานี้ใส่เข้าไป เวลาใส่ครับดันเข้าไปข้างหลังก่อน นี่ปึ๊บกดเข้าไปด้านหลังครับ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็อันนี้กดขึ้นข้างบน เรียบร้อย อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ อยู่แล้วนะครับ ฝั่งมุมนู้น โอเค โอเคปอก เรียบร้อย โอเคนะครับก็เดี๋ยว เอาผ้าม่านขึ้นไปแขวนก็จบแล้ว โอเค คือ เราเอาเจ้าตัวนี้นะครับ เข้าไปในร่องขอเกี่ยวก่อนตะแคงเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ กดปั๊บเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ